เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงคือฮาทันทีเมื่อแข้งอนาคตทีมชาติไทยจากคณะของเบิร์นลีย์สู่ทีมเจลีกของญี่ปุ่นนะเมื่องานนี้ดาวรุ่งจอเก็บประสบการณ์แดนอาทิตย์อุทัยธีรพัฒน์ปรือทองเตรียมจะบินชุบวิชากับทางของคอนเซสโปรวงการฟุตบอลไทยได้รับข่าวที่น่าจับตามองเมื่อเจ้าเป่าธีรพัฒน์ปรือทองดาวรุ่งดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของสโมสร บี จี ปทุมเตรียมที่จะเดินทางไปฝึกฟุตบอลกับทางของคอนเซสโปรสโมสรชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลานานมากถึง หก เดือนซึ่งการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าธีรพัฒน์ปรือทองนั้นซึ่งปัจจุบันกำลังเก็บรวบรวมกับทางของฝั่งกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเพื่อเตรียมที่จะลงแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียและก็เตรียมจะเดินทางไปฝึกซ้อมและก็พัฒนาฝีเท้ากับทางของคอนเซสโปรทีมในศึกระดับ เจ ทู หลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติโดยมีกำหนดฝึกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนโดยงานนี้แนวรุกจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชารายนี้สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกทั้งปีกขวากองกลางตัวรุกและก็กองหน้าโดยเคยลงสนามให้กับ บี จี ปทุมชุดใหญ่ไปแล้วรวมทุกรายการ เจ็ด นัดทำได้ หนึ่ง ประตูและก็อีก หนึ่ง แอสซิสต์ ก่อนหน้านี้ธีรพัฒน์เคยได้รับโอกาสในการไปทดสอบฝีเท้ากับทางของสโมสรเบิร์นลีย์ทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งในระดับทีมอะคาเดมี่และก็ทีมชุดใหญ่เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาและก็ได้แสดงถึงศักยภาพและการได้รับการจับตามองในระดับนานาชาติซึ่งการเดินทางไปฝึกฟุตบอลที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของเจ้าเป่าในเส้นทางอาชีพและเป็นโอกาสล้ำค่าในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากฟุตบอลระดับสูงเพื่อที่จะพัฒนาตนเองสู่การเป็นกำลังหลักของทั้งสโมสรและก็ทีมชาติอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเจ้าหนูคนนี้อนาคตจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจน้องมันกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับไทยกระหึ่มสเปนมูฮัมหมัดยิงประตูพาจิมมี่คาตาเกนา คว้าแชมป์ในครั้งนี้ โดยกันนี้ฟุตซอลไทยได้สร้างชื่อบนเวทียุโรปนะฮะบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เมื่อมูฮัมหมัดอุสมานมูซาแข่งฟุตซอลทีมชาติไทยมีส่วนสำคัญในการพาจิมบี้คาตาเกนาคว้าแชมป์ฟุตบอลฟุตซอลถ้วยซุปเปอร์โกปาเดเอสปันยอลเป็นสมัยที่สามติดต่อกันในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ทีมบีแชมป์เก่าพบกับพันมาฟุตซอลทีมเจ้าภาพ เกมนี้ทีมจากคาตาเกนาก็ได้โชว์ฟอร์มสุดแกร่ง ก่อนจะเอาชนะไปด้วยสกอร์ ห้าต่อสอง คว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ เกมดังกล่าวเองมูฮัมหมัด อุสมานบูซากองหน้าทีมชาติไทย มีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ทำประตู โดยยิงประตูที่สอง พาทีมขึ้นนำ ช่วยตอกย้ำความได้เปรียบและก็ปูทางสู่ชัยชนะเหนือคู่แข่งในครั้งนี้ ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของ จี บี คาตาเกนาในเวทีฟุตซอลสเปน แต่ยังคงเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงศักยภาพของฟุตซอลไทย ที่สามารถจะยืนหยัดและก็สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในระดับโลกได้อย่างภาคภูมิใจในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะ ก็เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ซีเกมไทยเรานั้นไม่สามารถจะได้เหรียญทองมาได้จริงๆนะ น่าเสียดายจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อชนาธิปสงกรสินโพสต์ช็อตบังเอิญเจอคณะของฝั่งฮีโร่ของประเทศไทย คนแรกของไทยและก็คนแรกของเอเชียขึ้นระดับท็อปของโลก เรียกว่างานนี้ชนาธิปสงกรสินเพลย์เมเกอร์และก็กัปตันทีมชาติไทยพาดโพสต์ภาพคู่กับทางด้านของซูเปอร์บอลภราดรศรีชาพันธ์ตำนานนักเทนนิสชาวไทย พร้อมแคปชั่นระบุว่าบังเอิญเจอฮีโร่ของไทยของเรากันครับ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งภราดรศรีชาพันธ์นั้นคือหนึ่งในนักกีฬาที่เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยและก็ทวีปเอเชีย โดยที่เป็นนักเทนนิสใจจากเอเชียคนแรกที่ไต่ขึ้นไปถึงอันดับที่ เก้า ของโลกในช่วงปี สองพันสาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นอันดับที่สูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของเอเชียในขณะนั้น โดยตลอดเส้นทางอาชีพภราดรคว้าแชมป์ เอ ที พี ทัวร์ประเทศชายเดี่ยวรวมแล้ว ห้า รายการ และก็เคยสร้างชื่อกระหึ่มโลกจากการเอาชนะอังเดรอากาซี่ในศึกอาวิมเบิลดันในปี สองพันสอง นอกจากนั้นยังเป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมประเภทชายเดี่ยวที่เมืองปูชาน ปี สองพันสอง และก็ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ที่ถือธงชาติในพิธีเปิดโอลิมปิกเกม สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนส์โดยเอกลักษณ์ที่แฟนบอลแฟนกีฬาทั่วโลกจดจำได้ดีก็คือสไตล์การเล่นที่ดุดัน ลูกเสิร์ฟทรงพลังและการยกมือไหว้ขอขอบคุณผู้ชมรอบสนาม ซึ่งกลายเป็นเจ้าภาพที่ภาพจำที่แสดงวัฒนธรรมบนเวทีกีฬานานาชาติ โดยภราดรอำลาวงการเทนนิสอาชีพในปี สองพันสิบ จากอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ข้อมือ แต่ชื่อของเขายังคงถูกยกย่องฐานะที่เป็นหนึ่งในฮีโร่กีฬาที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาไทยรุ่นหลัง รวมไปถึงภาพล่าสุดที่ชนาธิปสงกรสินเผยแพร่ก็เป็นอีกช่วงเวลาที่เชื่อมโยงกับตำนานกีฬาอย่างต่างยุคในครั้งนี้เข้าด้วยกันกันอีกด้วย ก็เป็นว่างานนี้ชนาธิปสงกรสินเจอซุปเปอร์บอลนะฮะภราดรศรีชาพันธ์ฮีโร่ไทยของเราในยุคแรกๆเลยก็ว่าได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงปีกยะโฮติดโผสิบนักเตะที่ทำสถิติเลี้ยงบอลมากสุดในลีกสูงสุดในครั้งนี้ โดยอาริฟไอมานปีกทีมชาติมาเลเซียของสโมสร ยะโฮดารุนตักซิมติดท็อปโฟร์นักเตะที่ทำสถิติเลี้ยงบอลมากที่สุดในลีกสูงสุดทั่วโลกในครั้งนี้จากการจัดอันดับของเว็บไซต์โซฟาสกอร์โดยอันดับที่หนึ่งเป็นของปรามีนยามาลปีกทีมชาติสเปนของสโมสรบาร์เซโลนาที่ทำสถิติเลี้ยงบอลสามร้อยเจ็ดครั้งจากหกสิบเอ็ดนัดในลีกส่วนอาริฟไอมานกลายเป็นแข้งเอเชียเพียงแค่รายเดียวที่มีชื่อติดท็อปสิบของโลกโดยสถิติในการเลี้ยงบอลสองร้อยยี่สิบสี่ครั้งจากสามร้อยสามสิบห้านัดในลีกส่วนสิบอันดับนักเตะที่เลี้ยงบอลจำนวนมากที่สุดในลีกสูงสุดนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้อันดับหนึ่งเป็นลามินยามาลจากบาร์เซโลนาหกสิบเอ็ดนัดสามร้อยเจ็ดครั้งคริลเฮิร์ชสมิธจากคณะของอาคราจูน เอฟ ซี ยี่สิบห้านัดสองร้อยห้าสิบเอ็ดครั้ง ต่อมาก็จะเป็นโจเซ่มาริโอเปรินโตจากฮอนดูรันห้าสิบสามนัดสองร้อยสามสิบแปดครั้งอาริฟไอมานจากยะโฮดารุนตักซิมสามสิบห้านัดสองร้อยยี่สิบสี่ครั้งเชเรมี่โดกูจากแมนซิตี้ห้าสิบสองนัดสองร้อยสิบสองครั้งนิโคลัสวายเยโคจากลิเวอร์พูล เอฟ ซี สามสิบหกนัดสองร้อยครั้งโอราวาเบรทาดิโมโวจากคณะของจารักปรันบรุคิชสามสิบสี่นัดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครั้งรูปชอดอริเอฟจากซอเดนาสามสิบนัดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครั้งมาริโนเปรันตาจากอินโดนีเซียสามสิบสองนัดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครั้งและก็ไคโอวิตันจากบัลแกเรียสามสิบเก้านัดกับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครั้งในครั้งนี้ก็ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาเลเซียเล็งโอนสัญชาติสามนักเตะช่วยทัพเสือเหลืองในครั้งนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะเมื่อสมาคมฟุตบอลมาเลเซียหรือว่า เอฟ เอ เอ็ม เตรียมที่จะโอนสัญชาตินักเตะเพิ่มอีกสามรายแม้จะมีประเด็นเรื่องของโดนฟีฟ่าลงโทษอยู่ก่อนหน้านี้ก็ตามทีมีการรายงานข่าวบอกว่าทีมชาติมาเลเซียนั้นกำลังจะได้สามผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมโดยเป็นนักเตะต่างชาติที่เล่นอยู่ในลีกมาเลเซียเกินห้าปีแล้วซึ่งนักเตะก็สนใจที่จะเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นพลเมืองชาวมาเลเซียในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยที่สามนักเตะที่ทางด้านของสมาคมฟุตบอลมาเลเซียเตรียมจะเปลี่ยนแปลงสัญชาติให้ก็คือเบิร์กซันดาซิวาศูนย์หน้าดาวชาวบราซิลวัยสามสิบสี่ปีและก็มานูเอล ฮีดันโกปีกในวัยยี่สิบหกปีชาวอาร์เจนตินาจากทางด้านของยะโฮดารุนทักซิมรวมถึง เจนส์คาโรกรัสริฟูโอโกกองหลังชาวออสเตรเลียจากกัวลาลัมเปอร์ซิตี้สำหรับทางด้านของเบิร์กซันดาซิวามานูเอล ซีดันโกและก็เจนคาโรกริริฟูโอโกจะครบกำหนดเงื่อนไขพำนักอยู่ในประเทศมาเลเซียห้าปีเต็มในช่วงครึ่งปีของ สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by แอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ